เริ่มใช้คำพูดหรือว่าเริ่มแบบเข้ามาใกล้ๆเหมือนมีการพูดคุยว่าอยากจะมีอะไรด้วยเขาพูดกับเราว่าถ้าเราเปิดประตูออกจากห้องไปอ่ะเขาจะฉีกใบข้ามด่านทิ้ง
กลับไม่ได้
อืมไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเหรอวะก็ไม่ได้เดินไปไหนนะอ้าวเมนมาเหรอถ้านั้นก็แตกในได้ดิแล้วพี่คิดว่าสิ้นเสียงคำพูดของเขาอะ
อ่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นจริงไหมพี่คิดว่าจริงไหม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการแก้วแรกเรื่องเด็ดนะครับเป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกคนครับไปพูดคุยเกี่ยวกับเราเซเลบริตี้นะครับเน็ตไอดอลนะครับหรือว่าใครก็ตามครับที่กำลังเป็นกระแสอยู่ณตอนนี้ครับและวันนี้ครับแขกรับเชิญของเราครับต้องบอกว่าเขาเป็นตัวแม่ของโลกกลางคืนเลยที่เราพูดคุยกันวันนี้ฮะขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับกับ mc มะลิครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแนะนำตัวผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีค่ะมะลิหรือว่า mc มะลิค่ะ
ขึ้นต้นด้วยเป็น mc เนี่ยมันคือคนที่เป็น
จ้ะ
ไฮฟ์ข้างๆดีเจตอนกลางคืนถูกไหม
ใช่เป็นไม้ประดับของดีเจว่าซ่าน <laughs>
นี่นั่นหมายความว่าคุณเนี่ยจะต้องมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตกลางคืนค่อนข้างเยอะถูกปะ
ทั้งประสบการณ์และประสบการณ์
อุ้ยมีประสบการณ์ด้วยเหรอ
ก็มีบ้าง
พูดมาแบบนี้นี่อยากรู้แล้วเนี่ยงั้นขออนุญาตชนแก้วสักแก้วก่อนนะครับ
ว้าย บอกให้ค่ะ
โอ้โห
โอ้สุดยอดไม่ธรรมดา
คือแบบนี้ครับ รายการของเราเนี่ยมันจะเป็นรายการที่เปลี่ยนโทนเป็นชีวิตกลางวันแล้วจะปกติใช่ไหมเวลาเราคุยกันมีมุมมืดมุม
เออ
dark แต่พอเราชนแก้วมาปุ๊บเนี่ยเข้าสู่โลกกลางคืนมันจะเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ชอบจังเลยขนลุกขนลุก
เมื่อกี้คุณพูดถึงประสบการณ์กับประสบการณ์
ค่ะ จ้ะ
เราไปที่ประสบการณ์ก่อนก็แล้วกันประสบการณ์ในการใช้ชีวิตกลางคืนเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อือหือ โหก็น่าจะสักสิบสามมั้งคะ
สิบสามในเที่ยวกลางคืนแล้วเหรอ
ก็มันเริ่มจากเอ่อเขาเรียกว่าอะไรถ้าภาษาแบบชาวใต้ก็ยิกรถซิ่ง
ยิกลกซิ่ง
ใช
ภาษาชาวกลางเรียกสกอยไหม
่ แข่งรถ <laughs> พิตตี้รองเท้าแตะก็ได้
อ่ะพริตตี้รองเท้าแตะโอ้ขออนุญาตขอโทษขอโทษขอทาภัยด้วย
เออ ประมาณนั้นก็จะมีแบบว่าไปขี่เอ่อมอไซค์แล้วก็ยกล้อเล่นในเมืองอะไรประมาณนี้ค่ะตอนนั้นสมัยแบบว่าอยู่หาดใหญ่ค่ะ
ตอนนั้นอยู่ภาคใต้
ใช่
ยิกรถซิ่ง
ยิกรถซิ่ง
สุภาพสตรีรองเท้าแตะ
ใช่
ที่ซ้อนข้างหลัง
เออ
ไปกับโชเฟอร์โอ้โห
<laughs> สุภาพบุรุษนักบิด
สุภาพบุรุษนักบิดกับสุภาพบุรุษสตรีรองเท้าแตะ
<laughs> ใช่
ก็ไปด้วยกัน
เออเนี่ยสักทับรอยท่อเนี่ย
ตอน <laughs> ตอนนั้นมันเป็นยังไงครับ
น่าจะเป็นธรรมเนียมของช่วงอายุและก็เด็กที่แบบว่าอยู่ในพื้นที่แบบสงขลาหาดใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือพออายุเราไม่ถึงที่จะเข้าผับแล้วกิจกรรมที่เที่ยวกลางคืนใช้ชีวิตกลางคืนเนี่ยก็คือเนี่ยแหละมอไซค์คันหนึ่งไปไหนก็ได้รอบเมืองถ้าเป็นศุกร์เสาร์ก็เอาแล้วจะตั้งก๊วนกันแล้วก็ไปป่วนเมือง <laughs> ประมาณเนี้ย
ไปป่วนมันมีความสุขไงมันสนุกยังไงผมอยากรู้อยากรู้
หูความสุขเหรอหนึ่งก็อาจจะตอนนั้นเป็นยุคบีบีด้วยนะคะ
อ่าบีบี
อ่าก็บอร์ดพินกันมันเลยเอาอยู่ไหนวิทใครแล้วก็แบบเปลี่ยนรูป
แชทแชท วิทใครนี่คืออะไรวิทใครคืออะไร
วิสก็คืออยู่กับใครอะไรประมาณนี้
อ๋อวิทดับเบิลยู ไอ ที เอชวิทวิท่ใคร
ใช ใช
อยู่นี่กับสุภาพบุรุษบิ๊กไบค์
่ ใช่ ก็เป็นเหมือนแบบ community ที่แบบว่าเราจะได้มาเจอกัน ได้พูดคุยกัน
อ่า
ได้แบบเช็คเรตติ้งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
มันจะเช็คกันยังไงครับอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดว่าวันที่เราจะไปเพื่อเช็คเรตติ้งจริงๆเนี่ย เราก็จะไปซ้อนคันเพื่อนผู้หญิงที่แบบว่าขับเขาเรียกว่าอะไรนะ เค เอส อาร์กับ
อ่า
เอ็ม เอส เอ็กซ์ หรืออะไรพวกเนี้ยเออ
อ่าอ่า ทรงเดียวกันทรงเดียวกัน
ใช่ถ้าเกิดว่าจะเป็นแบบขี่เวฟหรือว่าขี่สกูปปี้อ่ะจะไม่ค่อยแบบว่าสายตาไม่ค่อยดึงดูดเท่าไหร่
ถ้าเกิดว่าเวฟผ่าน เค เอส อาร์ เนี่ยผ่านเลย
ใช่ก็ทำท่อแบบสีแบบแป๋นๆหน่อย เพราะว่ามันเป็นรถที่ไม่ค่อยมีใครขับอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นั่นแหละมีผู้ชายแบบมาขอเบอร์มาจีบหรืออะไรประมาณเนี้ยกระชุ่มกระชวยหัวใจไปแต่ละวัน
ณวันนั้นมันมีความสุข
มีความสุขค่ะ
อายุสิบสามเที่ยวกลางคืนไม่ได้เราก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์ผู้หญิงไป
อืม อืม ใช่
ถ้าเกิดว่าเจอรถและรถไหนที่เตะตาคุณเมื่อกี้
ถ้าสำหรับเราเหรอ คือ
ณวันนั้นนะณวันนั้นนะ
เรา เออใช่ ถ้าเรามองผู้ชายอ่ะเรื่องรถก็รองลงมา
อ่ะ
แต่จะดูที่ลีลาว่าใครที่แบบว่าดังในในเมืองในหาดใหญ่ แล้วก็ยกล้อเก่งอะไรประมาณเนี้ย เราก็จะแบบว่า crazy แล้วก็แบบตามกรี๊ดหรือว่าจะทำยังไงก็ได้ให้รู้จักเขาแล้วก็ไปเป็นพริตตี้ของเขาให้ได้ไปซ้อนท้ายเขาก็จะดูแบบมีพราว
ก็คือเป็นแฟนกันน่ะคือเป็นแฟนกันน่ะถูกไหมณวันนั้นน่ะมันคงไม่มีพริตตี้อะไรไปจ้างไปนั่งหรอก
ก็ไม่ถึงกับเป็นแฟน เออ
แต่มันไม่นั่งเที่ยวด้วย
อ๋อพริตตี้ที่ว่าคือสกอยแหละ แต่ไม่อยากเรียกว่าสกอย
อ่า ก็คือเป็นแฟนเขาเนี่ยไปซ้อนเขาแต่เขาก็ต้องขับแบบยกล้อเก่งนู่นนี่นั่น
เออประมาณนั้นค่ะ ใช่ แต่โชคดีนะที่เราไม่เคยมีประสบการณ์ที่แบบว่ารถล้มขณะที่เราถ่วงล้อให้อืมดี
โอ้โห แสดงว่าคุณก็ถ่วงล้อเก่ง
ก็ได้อยู่
มีท่าไหมพอจะมีท่าถ่วงล้อไหม
โอ้ยมันต้องขยับไปข้างหลังก่อนเลย ต้องแบบว่าใกล้ๆกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ่วงให้แบบคล้ายๆ
ปีกปีกปีกอ่า
เพราะมันจะใช้บังโคลนอ่ะ เออแบบคืดคลืดใช่ไหมแล้วก็ต้องแบบอย่างนี้แล้วก็วูบแล้วก็
อ่า เราก็ต้องกดตัวเราลง
ใช่ใช่
แล้วพอรถมันยกเรากดตัวเราลง
กดตั้งแต่แบบว่าคือเหมือนเลื่อนมาเขาก็จะมีจังหวะของเขาใช่ไหมอุ้ยบอกไม่ถูกอ่ะน่าจะใช่แหละ
เราจะรู้จังหวะได้ไงสมมติว่าพี่จะยกแล้วหุ่นหุ่นหุ่นอย่างเงี้ย
อ่าประมาณนั้นใช่
พอเราจะบิดเพื่อจะยกคุณก็สอยหลังอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ อืมประมาณนั้นค่ะ ประมาณนั้น
โอ้โห ถือว่าชีวิตนี้ผาดโผนมากนะ
อืม
ก็คือณตอนเด็กสิบสามพอโตนะนะครับ
ก็ยังไม่เข้าสิบสี่นะ ช่วงสิบสามจะย่างสิบสี่
อ่า
ก็คือเข้าผับครั้งแรกแหละ
เข้าได้ด้วยเหรอ
แอบสิคุณ
สิบสามเข้าสิบสี่เข้าผับครั้งแรก
ใช
ตอนนั้น่เป็นยังไงโหเข้าผับครั้งแรกแต่อายุเด็ก
อ๋อ ตอนนั้นเนี่ยคือมีรุ่นพี่ ซึ่งรุ่นพี่อ่ะก็อายุสิบเก้านะ
ๆฮะ
แต่ว่า แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาคงจะอลุ่มอล่วยให้
อ่า
เอ่อแล้วก็ด้วยความที่รุ่นพี่คนนั้นเขาเป็นเหมือนนักเต้นด้วย บีบอยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมี
อ๋อมี
connection ที่แบบว่ารู้จักกับการ์ดหรืออะไรเงี้ย ก็คุยง่าย ส่วนของเราอ่ะโหจำได้ว่าวันนั้นก็น่าจะแบบมีการพูดคุยหรือว่าขอร้องเขาพอประมาณอยู่เขาถึงจะได้ให้ ตอนแรกก็ใจแป้วนึกว่าจะไม่ได้เข้าแล้ว
ขอเขายังไงครับประมาณไหน
โอ้ยรุ่นพี่แบบช่วยคุยให้ค่ะ แล้วเราก็ตอแหลไป <laughs> ว่าแบบเกิดพศนี้อะไรประมาณเนี้ย
เรามั่ว
มั่ว
อ่ะแล้วเขาไม่ดูบัตรประชาชนเหรอ
ไม่เราบอกว่าเราไม่ได้พกมา ไม่ได้พามาภาษาใต้เรียกไม่ได้พามานี่
อ๋อ อ่ะ แต่หน้าเราเราอ่อนมากเลยนะ
ใช่แต่ว่าก็ไม่รู้มันก็ไม่มีหลักฐานอะไรด้วยแล้วด้วยความที่แบบเหมือนตอนนั้นไปสี่คนใช่ไหมก็น่าจะมีการคุยประมาณว่าเออเนี่ยแล้วยังไงเนี่ยถ้าเกิดคนอื่นได้เข้าไปหมดแล้วเราล่ะหรือประมาณเนี้ย
อ่า
สุดท้ายเออก็ได้เข้าไป
แล้วไงครับพอเข้าไปปุ๊บเปิดประตูเข้าไปในผับโอ้โห
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เองเหรอแล้วคือในเพื่อนรุ่นรุ่นเราอ่ะเขาก็ไม่มีใครที่แบบเข้าผับได้หรอกพออีกวันหนึ่งไปโรงเรียนเราก็แบบ
โอ้โหมีเรื่องเลย
ใช่เมาส์มอยอะไรอย่าง
เมาส์ว่าอะไรประสบการณ์วันที่คุณไปเที่ยวผับ
นี้ อ๋อ คือที่หาดใหญ่เนี่ยมันจะมีผับช่วงนั้นนะดังมากๆเลยคือชูการ์บีท
ชูการ์บีท
ใช่จะเป็นแบบพวกเด็กที่แบบ taste ดีๆหน่อยเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออเนี่ยกูไปชูการ์บีทมาแล้วรู้หมดเลยว่าข้างในอ่ะเป็นยังไงหรืออะไรประมาณเนี้ย
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ ฝอยเลยฝอยเลย
เออส่วนเพื่อนที่แบบว่าเป็นรุ่นพี่อย่างเงี้ยที่เขาเคยไปจริงๆหรืออะไรเงี้ยเขาก็แบบเออเออเออไปจริงนี่อะไรอย่างเงี้ยพอมาวันหลังหลังจากนั้นก็ไม่นานค่ะก็เริ่มเข้าครั้งที่สองแล้วก็ต่อไปอีกเรื่อยๆซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ยังอายุไม่ถึงนะคะ
แล้วทำไมถึงเข้าได้อีกครั้งมุกเดิมไม่ได้พามานี้
ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้มุกเดิม
แต่เขารู้ว่าเพราะคุณเคยเข้าไปแล้ว
ใช่ เขาคงจะจำหน้าไม่ได้แต่ว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตอนนั้นเออมันมันน้อยครั้งมากๆเลยที่จะเข้าไม่ได้อืมหรือไม่ก็เราอาจจะแบบว่าเลือกวันที่มีคอนเสิร์ตหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่า อ่าเลือกวันที่เขามีปาร์ตี้
ใช่เหมือนการตรวจบัตรมันก็จะไม่ค่อยเข้มงวดแล้วก็มันเป็นการที่แบบเสียค่าเข้าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะเข้าง่ายมั้งอันนี้แบบความคิดเห็น
อืม ณวันนั้นปกติคนอายุแบบสิบสาม สิบสี่เนี่ยเขาก็จะแบบเที่ยวห้างสรรพสินค้ามีความสุขแล้วแต่คุณนี่ไปแบบชูการ์บีทไปที่เที่ยวกลางคืน
อืม ใช่ <laughs> เหรอ อืม เน็กตาชูการ์บีโซตัสเออก็จะดังๆใช่
คือไปหลายร้านเลย แล้วก็บุ๊กเดิมไม่ได้พามานี้
ใช่ไม่ได้พามานี่พี่เบา
อ่ะพอผ่านจากการเที่ยวผับได้ประสบการณ์มาแล้วตื่นเต้นเร้าใจพอถามก่อนที่จะไปเรื่องอื่นนะระหว่างการที่คุณไปเป็นเอ่อยิกรถซิ่งเนี่ย
อืม อืม
กับเที่ยวผับอันไหนมันสนุกกันถ้าถามถึงวันนี้ถ้ากลับไปเลือกคุณจะไปไหน
กลับไปเลือกได้อีกหนึ่งกิจกรรมหมอแล้วซึ่งวันนี้ของแบบไม่มีฝุ่นได้ไหมล่ะ
อ่ะสมมตินี้ไม่มีฝุ่นเลย
<laughs> งั้นเลือกยิกรถซิ่งครับเงี้ยเงี้ยเงี้ย
เออมันกว่า
เออมันกว่า
แต่ณวันนั้นตอนเด็กๆเที่ยวผับอาจจะมันกว่า
ก็ด้วยความที่อายุเราไม่ได้ถึงด้วยพอเราเข้าไปได้เนี่ยมันเป็นประสบการณ์ใหม่แล้วก็เรารู้สึกว่าเราแบบโดดเด่นกว่าเพื่อนหรือว่าเพื่อนจะอิจฉา
อ่า เราแจ๋วเราแจ๋วอ่ะ
เออเราจะมีสังคมใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยตื่นเต้นกับตรงนั้นมากกว่า
อ่า ไม่ได้ตื่นเต้นว่าสถานที่บันเทิงเขาดียังไงแต่เราตื่นเต้นที่ว่าเราเนี่ยได้ได้ได้ไปก่อนเพื่อน
ใช่แล้วก็ตื่นเต้นที่แบบไม่รู้จะเปรียบเทียบไงดีอะสมมุติว่าสมมุติแบบอย่างกัญชาอย่างเงี้ยตอนที่ยังไม่ถูกกฎหมายใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งแบบดูเฟี้ยวว่ะตอนที่แบบดูดอะไรเงี้ยแต่พอมันถูกกฎหมายแล้วบางทีเราก็รู้สึกว่าแบบแม่งก็ไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่แบบชีวิตไม่มีอะไรผิดกฎหมายบ้างเลยหรืออะไรประมาณเนี้ยแบบไม่มีอะไรทำผิดบ้างเลยรู้สึกไม่ตื่นเต้น
อ่า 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 มันมัน อย่าพูดถึงว่าชีวิตไม่มีอะไรผิดกฎหมายดีกว่าต้องพูดว่าเหมือนมันเป็นเรื่องธรรมดาของสังคมไปแล้ว
<laughs> เออใช่ใช้คำได้ถูกค่ะ
มันไม่ได้โดดเด่นกว่าชาวบ้านเขา
ขอบคุณค่ะ ใช่เราแบบเป็นคนที่อยากโดดเด่นไงอยากเฉิดฉายอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไม่ดีใช่
อ่า ต้องการแสงไฟ ชุดคุณก็แสงไฟดีนะ
เฮ้ย <laughs> จริงๆก็ไม่ได้ทำมาใหม่ค่ะนมเดิมๆแต่ว่าผัวใหม่
อันนี้ทำมาใหม่ไหมครับเนี่ย <laughs> นี่ อย่าเพิ่งนะนี่ไม่ได้โชว์นมนะโชว์ผัว
ชอบผัวค่ะ
หลังจากจบการเที่ยวผับก้าวต่อไปในโลกกลางคืนของคุณเป็นไงหลังจากนั้นสิบห้าถึงสิบแปด
อืม อ๋อถ้าเกิดว่าเป็นช่วง สิบห้าถึงสิบแปด ก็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 ยังใช้ชีวิตอยู่ในผับเนี่ยค่ะแต่ว่าเปลี่ยนจากการที่ไปเที่ยวอย่างเดียวเนี่ยไปเป็นการทำงานแล้ว
อ่าอัปเกรด
เออเนี่ยแหละ mc มะลิ
part จากการทำงาน mc มะลิมันมายังไงฮะตรงนี้
ก็เป็นช่วงอายุน่าจะราวๆสิบหกค่ะ
ครับผ่านจากนั้นสองปีเที่ยวจนชินแล้วเที่ยวจนชิน
เจนสนามแล้วชูก้าบีทนี่แหละ
อ่า
ฉันไปทำงานที่นั่นเลย
แล้วเขารู้ไหมตอนนี้เขารู้ยังบางอ้อยังเฮ้ยอายุไม่ถึง
ไม่รู้
ไม่รู้
ใช่ก็บอกกับดีเจให้แบบช่วยโกหกให้
บอกไปด้วยกันไปด้วยกัน ได้เข้าได้ทุกครั้งเลยคนนี้
<laughs> เออตอนที่เข้าไปทำงานนะคะคือช่วงที่เราอายุสิบหกเนี่ย mc เราก็ไม่รู้จักหรอกว่าคืออะไรยังไง
อืม
แต่ว่าเราแบบว่าโกกผมสีแดงแล้วมันดูแบบเฟี้ยวฟ้าวดีดูแสบๆอะไรเงี้ย
โดดเด่น ชีวิตคุณนี่ต้องโดดเด่นกับชาวบ้านเขา
ใช่
อ่ะต่อฮะ
<laughs> คราวนี้เนี่ยเขาก็เลยแบบว่าทาบทามเราฝากทาบทามมาจากทางเพื่อนสนิทที่เป็นนักร้องอยู่ที่ชูการ์บีท
ครับ
ว่าเราสนใจไปฝึกซ้อม mc ไหม
อ๋อดีเจที่เปิดเพลง
ใช
ขาด mc ตอนนั้นเฮ้ย่ไอ้นี่หัวแดงมาเที่ยวทุกวันเลย
่ ใช เออหาเป็นผู้หญิงอยู่ด้วยไงมันจะขายดีใช่ไหมล่ะ
ยังไงฮะ อ่ะ คุณมีอ่อยเขาไหมคุณมีอ่อยเขาไหม
ไม่มี
โน innocent เลย
เออ innocent เลย innocent เลยไอ
ได้มาเพราะความสามารถล้วนๆ
<laughs> คนอื่นเขาไม่เอา
อ่าอ่ายังไงต่อยังไงต่อ
<laughs> พอเพื่อนบอกเรามาใช่ไหมคะเราก็แบบเออโอเคก็น่าสนใจลองลองไปฝึกดู
แล้วเราไม่งงอะ mc คืออะไรวะ
ก็งงแล้วก็พอไปฝึกตอนแรกก็แบบโหเครียดมากคือมันต้องนับห้องพี่ก็รู้ใช่ไหมพี่หลายคนนะที่เลิกเรียนดีเจอ่ะเพราะว่าเหนื่อยกับการนับห้อง
อ่าอ่า อ่า
เออแต่เราก็ยังแบบโอเคก็งูปลาปลาไม่ได้เข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ก็ถ้าเป็นเพลง อี ดี เอ็ม ก็พอจะแบบไถๆถูๆไปได้แบบว่าเขาเมาเขาเมา everybody put your hands up ได้อยู่
<laughs> วันนั้นมันเป็นยังไงพอเข้าไปเรียนปุ๊บแล้วโอ้โหมันไม่ใช่เราเลยว่ะ
เออ โอ้โหพี่คือไม่รู้ว่ามันจะงานเร่งงานรีบไปไหนฝึกวันพุธวันศุกร์ให้ขึ้นเลยแต่
และมีพลาดไหมตื่นเต้นไหมตอนนั้น
มีดิคือพลาดเนี่ยมันจะไม่ได้พลาดแบบใหญ่โตอะไรขนาดนั้นแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องการที่จะเฟดเสียงเพื่อ
เพื่อพูด
พูดขอเสียงอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะเสียงยังไม่หนักแน่นพอหรือว่าเป็นผู้หญิงอ่ะมันเสียงแหลมมันก็ต้องแบบว่าทำให้เสียงแบบใหญ่เสียงทุ้มตลอดเวลา
อ่า ทุ้มทุ้มอ๋อ ซ้อมซ้อมได้ไหมซ้อมซ้อมให้แบบรายการดูเลยตอนนั้นแบบเฮ้ยใครเผื่อเผื่อแบบคุณผู้ชมที่ดูอยู่อยากเป็น mc เสียงมันเป็นยังไงวันแรก
เออ ถ้าเกิดว่าเพลงส่งมาแล้วเราก็อาจจะยัง delay อยู่แบบว่าเขาแบบ
ช้าช้าช้า
ตุ้งตุ้งแบบว่า one two three go หรืออะไรแบบก็เออก็ยัง
อ่ะ
delay อยู่หรือไม่ก็จะเหลืออีกแบบเหมือนเราพูดส่งตื้อไปแล้วเออเขาเรียกส่งตื้อใช่ไหมส่งตื้อไปแล้วแต่ว่าเพลงจริงๆอ่ะแม่งยังเหลืออีกประมาณสอง
อ่ะ
ประโยคหรืออะไรเงี้ยถึงจะ
อ่ะผิดจังหวะ
ผิดจังหวะผิดจังหวะใช่ประมาณ
โอ้โหแก้ปัญหาไงพอเราส่งผิดเข้าถูกออกผิดเงี้ยไอ้ดีเจมันหันมามองเฮ้ยมึงอะไรมึงวะ
ไอจังหวะที่ส่งผิดมันก็เป็นจังหวะแบบที่เราเหมือนไอ้นี้ไปแล้วไง fade เสียงขึ้นใช่ไหมแต่พอ fade ขึ้นจริงๆมันต้องตุ้ม <laughs> ก็แบบว่าดึงแล้วก็หนึ่งสองตุ้มอย่างเงี้ยมันก็แบบเออแล้วก็ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งทิ้ง
อ่ะเข้าใจเข้าใจ ช็อกไหมตอนนั้นช็อกชิบหายแล้วกูจะโดนอาจารย์ด่าอาจารย์เปิดอยู่ข้าง
ก็กลัวแต่รู้ว่าอาจารย์แบบว่าเป็นคนดีจิตใจดีมากแล้วก็รู้สึกว่าเออเขาอดทนกับเราเก่งแต่ว่ากลัวทางร้านมากกว่ากับทางเอ่อลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเราคืออะไรว่าไปกวนดีเจเขาเปล่าๆหรืออะไรเงี้ย
และทางร้านมันนั้นบ้างไง feedback ลงมา
โอ้ไม่มีใครแบบว่าด่าเลยมีแต่เขาแนะนำพวกเด็กเสิร์ฟพนักงานที่ร้านอะไรเงี้ยก็จะแบบบางคนก็บอกว่าเฮ้ยโอเควันนี้ทำดีแล้วแล้วก็แบบเออเนี่ยตอนพูดแบบขอเสียงลูกค้าก็
อ่า
enjoy ลูกค้าก็แบบอะไรให้อยู่แต่ว่าเวลาพูดเราก็ต้องพูดดังกว่านี้หน่อยนะเออแล้วก็เสียงแบบอะไรเงี้ยเออมันก็ทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้นแล้วก็ช่วงแบบแรกๆของการทำงานเลยอ่ะคือทุกครั้งที่เรา
อ๋อ
fade ขอเสียงหรือขอให้เขาชูมืออะไรเงี้ยแล้วคนแบบว่าเขา
อ่า
enjoy กับเราเขาทำตามเราคือเราก็รู้แหละว่าเออมันก็แบบเพราะความสนุกหรือว่าความเมาของเขาอยู่แล้วไม่ว่าจะพูดอะไรเขาก็แบบไม่ได้สนใจหรอกแต่ว่าเออณจังหวะนั้นเขาก็พูดเขาก็ส่งเสียงยกมือตามเราแหละแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบขอบคุณมากแล้วเราก็จะ
Why
ทุกครั้งเลยอะไรประมาณเนี้ย
มารยาทดี
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ณวันนี้ไม่มีแล้ว
<laughs> ไม่มีแล้ว
อันแน่อันแน่
<laughs> ใช่
นี่คือที่มา เอ็ม ซี มะลิและเป็นยังไงจาก
ค่ะ
เอ็ม ซี ตัวน้อยๆในหาดใหญ่มาสู่ เอ็ม ซี ในเมืองกรุงเมืองหลวงเนี้ย
โหจริงๆก็มันจะเข้าสู่เรื่อง dark เลยนะอย่างนั้นอะ
อ่า จังหวะมันเป็นยังไงจังหวะมันเป็นยังไงมันต้อง dark แล้วจังหวะนี้
คือเรียกได้ว่ามันเป็นมุมมืดของวงการ เอ็ม ซี ดีกว่าสำหรับเราที่เราเจอนะ
ก็คือเอางี้คนอื่นจะไม่เจอทุกวันนี้จะเปลี่ยนไปแต่วันที่มะลิเนี่ยกำลังจะย้ายจากภาคใต้เนี่ยมาเล่นในในเมืองหลวงเนี่ยมันคือมุมมืดของคุณ
อืม อืม ใช่แล้วก็ให้เกียรติกับรายการนี้แล้วก็พี่วินมากๆเลยเพราะเราไม่เคยเล่าที่ไหนเลยแล้วก็น้อยคนที่จะรู้เพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้มันก็กระทบกระเทือนแบบจิตใจแล้วก็เราเล่าไปอ่ะบางทีเราก็อายตัวเองเหมือนกันว่าทำไมเรื่องแบบนี้ต้องมาเกิดขึ้นกับเราวะอืม
โอ้ exclusive มาก อยากรู้แล้วว่า
<laughs> โอเคค่ะก็
มันเป็นยังไงครับเรื่องนี้
พอเราอยู่ทำที่หาดใหญ่ได้สักพักหนึ่งนะคะเป็นเวลาไม่กี่เดือนบ้านเราเนี่ยอยู่กรุงเทพอยู่แล้วเราก็ต้องออกมาแบบว่าเพื่อคือกรุงเทพมันเติบโตได้มากกว่าไงคะก่อนที่เราจะขึ้นมาที่กรุงเทพเนี่ยเราก็มีการที่เช็คข้อมูลหรืออะไรอย่างนี้ก่อน
ครับ อ่า
add เพื่อนดีเจ แบบคือเริ่มจาก add ที่ดีเจที่หาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยว่าเขาแบบเพื่อนร่วมใครแล้วเขาก็แนะนำมาว่าอ่ะนี่นะให้ไปตามดู เอ็ม ซี แปม เอ็ม ซี โซดา เอ็ม ซี Mastermind อย่างเงี้ยแต่ก่อนเขาจะดังๆแล้วก็
อ่า
add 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 ไปแบบ
เก่งๆ
เอ็ม ซี โซดาแล้ว
แต่ไม่รู้จักเขานะ
เออไม่รู้จักแต่ก็คือเขาเห็นอ่ะพี่โซดาเนี่ยดีมากเลยเขาก็อยากจะสอนเราเป็นผู้หญิงนะก็มี เอ็ม ซี ผู้ชายอีกหลายคนแต่ขอไม่เอ่ยชื่อ
แอดมาหาเรา
เรา add ไป
อ่าเรา โอ้
<laughs> ก็จะไปขอวิชาอะไรประมาณนี้แบบให้เขาเห็นนงเห็นหน้าก่อน
อ่า
พอแล้ว add ไปปุ๊บก็มีการคุยทาบทามว่าอ๋อแนะนำตัวก่อนว่าหนูกำลังฝึกเป็น mc นะคะอายุเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปก็อยากแบบขอวิชาจากพี่อะไรประมาณเนี้ย
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับสิบแปดยัง
ยังยังยัง
คือสิบหกสิบเจ็ด
สิบเจ็ดใช่
โอ้โหอ่ะ
ใช่พอขึ้นมาที่กรุงเทพปุ๊บโอเคแล้วก็ได้ไปเจอกับพี่โซดา mc โซดา mc บี บี เค อะไรพวกนี้ก็เป็นกลุ่มผู้หญิง
คนดีพูดได้นะถ้าคนไม่ดีละไว้
ใช่ <laughs> ใช่ใช่
อย่าง เอ็มซี โซดานี่ดีอ่ะดีกับ เอ็มซี
ใช่ใช่
มะลินะครับอ่ะ
ใช่คราวเนี้ยก็มาถึง mc ผู้ชายคนคนนั้น <laughs> อ่ะคนแรกก่อนบอกบอกจำได้เลยแม่งช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงเคอร์ฟิวด้วยเราก็เหมือนมีการคุยกับ
อ่ะคนนั้น
mc คนนั้นแหละ
อืม
ว่าให้สอนเราหน่อยอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยให้ให้เราอ่ะมาที่ห้องเออก็ส่งที่อยู่มาให้แล้วก็บอกว่าเออเนี่ยก็มาสอนที่ห้องเขาแล้วกันเขาสะดวกที่ห้องแล้วก็ประมาณแบบชั่วโมงนึงเลยประมาณเนี้ย เฮ้ยเราก็ใส่ซื่อนะเว้ยมันไม่เชิงใส่ซื่อหรอกแต่เราแบบเราไว้ใจเราให้ใจเราให้เกียรติเขา
อ่า
เราต้องการความรู้จากเขาจริงๆไม่ได้คิดว่ามันจะมีเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้น
พูดได้เลยพูดได้เลยพูดได้เลยรายการเราพูดได้เลย
อ่ะตอนแรกๆก็มีการสอน
เขาสอนอะไรตอนนั้น
เริ่มจากการฟังเพลงเยอะๆก่อนอ่าคราวนี้ก็มาโอเคแล้วต้องเป็นเพลงแนวไหนอะคะเขาก็จะเปิดให้ฟังแล้วก็จะบอกว่าอ่ะเนี่ยถ้าเกิดเป็น
อ่า
ดี เอ็ม อี ดี เอ็ม เนี่ยมันก็ควรจะแบบอย่างนี้นะแค่พูดแค่แบบช่องสี่ช่องแปดพอหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นฮิปฮอปเนี่ยคือเราก็ต้องแบบเข้าใจความหมายหรือว่าอะไรอย่างนี้ด้วยสแลงหรือประมาณนี้นู่นนี่นั่นแล้วก็สอนให้เราเราไม่เก่งภาษาอังกฤษเขาก็แนะนำว่าเออเนี่ยไปไป
อ่า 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 ไปจำคำมา
ดูไปจำหรือประมาณนี้ไม่ถึงชั่วโมงก็เริ่มเริ่มใช้ คำพูดหรือว่าเริ่มแบบเข้ามาใกล้ๆเหมือนมีการพูดคุยว่าอยากจะมีอะไรด้วย ใช่
ขอเอาเงี้ยเหรอ
เออแต่เราจำไม่ได้ว่าเขาพูดว่าอะไรแต่ว่าเราก็ไม่ยอมเราก็ไม่ให้ซึ่งจำไม่ได้ว่าคืนนั้นมันมันจบลงยังไงนะแต่เราก็ไม่ได้มีอะไรกันแล้วเราก็เรียกรถแล้วก็กลับแล้วก็หลังจากวันนั้นน่ะเราก็ไม่เจอเขาอีกเลยเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แบบแอะแอและไม่ใช่และเป็นอาจารย์ไม่ได้แล้ว
ไม่โอเค
คราวนี้ก็มี mc ผู้ชายคนหนึ่ง mc คนนี้เนี่ยก็ตอนแรกๆนะคะเราก็ไปดูเขาเล่นแถวเกษตรตอนนั้นมันจะมีชื่อร้านกิ๊กบาร์
อืม กิ๊กบาร์
อันนี้วงเริ่มแคบลงมาเออชื่อร้านกิ๊กบาร์แล้วก็แล้วก็ไปดูเขาบ่อยเออว่าอ๋อเขาต้องมีจังหวะ perform หรือว่านู่นนี่นั่นยังไงหลังจากนั้นไม่นานพอไปดูเขาได้ไม่กี่ครั้งก็มีอยู่ครั้งหนึ่งโทรมาหาเราบอกว่าอาทิตย์หน้าจะมีไปเล่นที่เวียงจันทร์
ลาว
เย้
ไงต่อฮะ
จะไปด้วยไหมเดี๋ยวจะเรื่องค่าตั๋วค่าอะไรเขาจัดการให้หมดเลยเออน่าสนุกดีแบบว่าไม่เคยไปต่างประเทศไงฟรีด้วยแล้วก็ได้วิชาด้วย
เอาแล้ว
ทำไมจะไม่เอาอ่ะ
อ่ะ
เออก็ไปดิ แต่ว่าตอนนั้นเราสิบเจ็ดแล้วเราไม่มีแบบพาสปอร์ต
อ้าว
ซึ่งถ้าเกิดว่าเด็กไม่ถึงยี่สิบอะจะต้องจะต้องให้ผู้ปกครองสักคนหนึ่งอะเออไปเซ็นด้วยซึ่งพอเราเราก็ไม่เจอมาหลายปีกับแม่เราก็เพิ่งหนีออกจากบ้านมา
มันไปไม่ได้ เซ็น อ่ะ
เออเราก็แบบ
ไม่มีใครเซ็นให้กูแน่นอน
ใช่เขาก็เลยบอกว่าเขาเป็นคนอุดรบ้านแม่เขาอยู่อุดรจำไม่ได้อะว่า
อ่า มันจะมีตั๋วเข้าเข้าเป็นกี่วันกี่วันเนี่ย
ใช่มันจะมีใบนั้น
ข้ามแล้วก็เอาใบนั้นเข้า
เขาก็เลยบอกว่าเออมันเป็นอย่างนี้เราก็บอกว้าวลงล็อก
เอา ลงล็อก
เออเหมือนแบบโชคชะตาอยากให้กูไปอ่ะ
คือรถทัวร์เลยตอนนี้ <laughs> จากความฝันออกค่าตั๋วให้
<laughs> ก็เลยไปเลยพอไปถึงก็นั่นแหละแม่เขาก็ก็มารับแล้วก็ต้องขับรถไปหนองคายหรือไปอะไรจำไม่ได้อะสองชั่วโมงมั้งเพื่อ
อ่า หนองคายหนองคายข้ามด่านหนองคายใช่
หนองคายใช่ไหม เออต้องไปทำเรื่องข้ามที่นู่นไปถึงข้ามที่เวียงจันทร์แล้วก็ต้องไปกินข้าวก่อนอ่ากินข้าวไปกินโต๊ะจีนทางร้านเขาก็ดูแลอะไรพวกนี้ใช่ไหมพอกินข้าวโต๊ะจีนเสร็จใช่ไหมคะก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ถึงเวลาเขาทำงานโอเค
อ๋อ อันนี้นอนห้องเดียวกันไหม
ใช่นอนห้องเนี้ยคือคือที่ไปอ่ะไปกันสี่คนก็คือมีเขามีเรามีดีเจ
อ่า
แล้วก็มีแฟนดีเจ
โอ้โหมันมันมันลงล็อกเลย
ใช่
ว่าเราต้องนอนกับเขา
เออแล้วก็มีสองห้องคราวนี้เขาก็ไปทำงานอ่าโอเคเราก็นั่งอยู่กับแฟนของพี่ดีเจแล้วก็ดูนั่นแหละผู้ชายสองคนเออเล่นแบบ
อ่า
perform บนเวทีไปพอจบงานถึงเวลานอน
อ่าคือก่อนที่คุณจะไปชมเนื้อหาตอนต่อไปนะครับอาจจะบอกว่าบางเนื้อหาบางท่อนบางตอนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะออกอากาศตามช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆได้บนโลกโซเชียลนะครับให้คุณนะครับ add ไลน์ไปที่ Official Line ของเรานะครับ at sign First Drink นะครับรับรองว่าเนื้อหาในนั้นเนี่ย Exclusive แน่นอนนะครับและเทปนี้พลาดไม่ได้ทุกประการทั้งปวงนะครับอย่าลืม add ไปนะครับ at First Drink ครับ
แล้วเรื่องที่พีคที่สุดเลยคือหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไม่เคยเจอเขาอีกเลยแต่เขาก็ยังจะมีแบบทักมาหาเราบ้างแต่นานๆที่เราจะตอบหลังๆก็ไม่ค่อยตอบจนช่วงโควิดมั้งเขาไปบวชเว้ยกลับไปบวชที่อุดรนั่นแหละตอนแรกเราก็เราก็ไปกดไลค์รูปให้นะเออแต่ก็ไม่ได้ทักคุยก็เหมือนจะอาโหสิกรรมให้อ่ะหวังว่าผ้าเหลืองจะขัดเกลาจิตใจเขาอะไรอย่างเงี้ยกับสิ่งที่เขาทำกับเราแต่หารู้ไหม
ปรากฏว่า
ไม่แน่ใจนะว่าก่อนก่อนที่จะสึกอะไรไม่รู้อะแต่ในช่วงผ้าเหลืองอะก็มีอยู่คืนนึงทักเรามาเว้ยแต่ว่าเขาก็ยังดีเขาก็ไม่ได้แบบว่าผิดศีลในกาม
โยม <laughs> ยังไง
พอจะมีให้ยืมสักสองร้อยไหมจริงๆเขาทักมาเรื่องเงิน
ใช่เหรอ จริงไหมเนี่ย
เออเราก็แบบเฮ้ยมึงข่มขืนกูไปแล้วนี่
ยังมาขอเงินนี่
เออไอ้เหี้ยค่ายาคุมฉุกเฉินมึงก็ไม่ซื้อกูนี่มึงยังจะแบบมาขอยืมตังค์กูอีกเหรอ
เราทำไง
ไม่ตอบไอ้เหี้ยไม่ด่าให้ก็ดีแล้วแบบจะด่าก็เกรงใจผ้าเหลืองแต่รู้สึกว่าเขาไม่รู้ตัวจริงเหรอว่าสิ่งที่
ว่าเขาทำผิด
ใช่สิ่งที่ทำกับเราตอนนั้นมันเหี้ยมากแล้วมันควรโดนแล้วเขาก็ไม่ควรทำแล้วพอบริบทมึงแบบโยมกับอาตมา
อ่า
ก็ยังจะมายืมเงินโยมอีกเหรอมันมันผิดวินัยสงฆ์หรือเปล่า
มันไม่เกี่ยววินัยสงฆ์แล้วนี้โอ้โหถือว่าผมเชื่อว่ารายการนี้มันมีผู้ชายดูเยอะนะครับคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นไม่ดีเจเพื่อนเขาคนนั้นก็อาจจะเป็นคนนั้นเขาดู
อืม
ก็ถือว่าเรื่องนี้มันเป็นปมกับกับน้องมะลิมากๆเลยนะครับ
ใช่ก็เป็นมากๆในช่วงหนึ่งเลย
เพราะฉะนั้น นานไหมกว่าจะหลุดพ้นจากปมนี้ว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้แล้วว่ะ
ก็พอมาเจอพวกพี่เนี่ยแหละ ปลดล็อก skin ทองคำเลย ก็รู้สึกว่าเออไอเรื่องแบบนี้กูก็มองมันเป็นเรื่องตลกหรือว่า แบบสามารถให้ประโยชน์กับคนอื่นๆได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆต้องบอกนี้ครับเราเรารู้จักกันมานานนะ
ค่ะ
ร่วมงานกันมาเยอะเรื่องนี้ไม่เคยเล่านะ
ใช่
อืมผมเพิ่งตกใจเลยเฮ้ยคุณโดนแบบนั้นได้ไงวะ
อืม อื
ใช่เหรอเพราะใครที่รู้จักกับมะลิเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางโลกโซเชียลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะเป็นคนก๋ากัน
ม
เป็นคนแบบเปรี้ยวอ่ะ
<laughs> อืม เออเพราะ
ในแก๊งเรียกเจ๊
ใช่พอพอมันมีเรื่องแบบนี้ที่เราโดนอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าไม่กล้าเล่าให้มันแบบว่าด่างพร้อยเราเลยเพราะว่าเราภาพลักษณ์เราคือเฮ้ยกูก๋ากั่นกูเนี่ยแหละมีแต่ไปหลอกเอาผู้ชาย
เออ เออ
เหี้ยกึ่งกูอ่ะจะโดนแบบ
มันอาจจะเป็นเหตุผลที่วันนี้คุณเป็นแบบนี้ก็ได้
ข่มขืน ก็คิดว่ามีส่วน
บอกเลยว่าครบรสครับทั้งดราม่าชีวิตมายังไงชีวิตกลางคืนเขาเติบโตมายังไงทำไมวันนี้มีประสบการณ์ยังไงถึงคิดแบบนี้และมาใช้พื้นที่ในรายการของเราด้วยนะครับถ้าเกิดคุณดูรายการเราไม่จบตั้งแต่ต้นยันท้ายคุณจะไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนความคิดและทำไมคุณถึงมีกิจกรรมร่วมกันในคอมเมนต์ของเรานะครับวันนี้รายการแก้วเรื่องเด็ดบินและก็มะลิลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ